ทีนี้ถามว่าแล้ว ถ้าตอนนี้เราไม่ไม่ได้มีทางเลือกมากแล้ว เราคงต้องไป U top top เท่านั้นเนี่ย ตัว U top top พวกเนี้ย เขาต้องการอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เขาต้องการเนี่ย อันนี้ที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยครับ อันนี้เป็นตัว requirement ของ University of Oxford ในสาขา Physics นะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย เขาต้องการคนที่ enthusiastic and highly motivated enthusiastic and highly motivated หมายถึงว่ามีความกระตือรือร้น มีแรงบันดาลใจ แล้วก็ motivated e เติม ed เนี่ยคือคุณต้องสามารถสร้างแรงบันดาลใจด้วยตัวเองได้ ประโยคนี้ สรุปให้ง่ายที่สุดคือเขาต้องการคนที่มี passion เพราะคนที่มี passion คือคนที่มีกระตือความกระตือรือร้น แล้วก็สามารถปลุกตัวเองขึ้นมาได้ แต่มี passion อย่างเดียวไม่พอนะครับ สมมติเราไปเที่ยวบอกใครต่อใครว่าเฮ้ยเรามี passion เรื่องนี้อะไรเงี้ย แต่มันต้องพิสูจน์ด้วยว่าเรามีความสามารถไหม อย่างที่เขาเขียนครับ ต้องมี ability to apply apply basic principle to unfamiliar situation คุณมี passion แล้วคุณต้องมีความสามารถด้วย อยู่ที่อังกฤษ อยู่ที่อเมริกา อยู่ที่ประเทศไหนๆก็ตามที่เป็น U ระดับ top ต้องการแค่นี้ คุณมี passion ไหมและมีความสามารถไหม ถ้าจะสรุปเป็นประโยคที่ง่ายที่สุดนะครับ คุณเป็นคนเก่ง ที่หาตัวเองเจอหรือเปล่า ถ้าจะท่องเป็น formula เราไว้ตรวจสอบตัวเองนะครับ คุณเป็นคนเก่งที่หาตัวเองเจอหรือเปล่า คราวนี้เรามาดูก่อน คนเก่ง คนเก่งคืออะไร ในมุมของ University ครับ คนเก่งคือเกรดต้องดี เราอาจจะบอกว่า อ๋อไม่ครับ ผมเป็นคนเก่ง แต่ผมไม่ค่อยตั้งใจเรียน เผอิญครูสอนไม่รู้เรื่อง เผอิญครูให้ทำนู่นทำนี่แล้วผมเบื่อ ผมก็ทำข้อสอบส่งๆไปงั้นๆน่ะ แต่ผมมั่นใจว่าผมเป็นคนเก่ง ถ้าเราพูดกันในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย คิดว่าจะมีใครเชื่อไหม คำตอบคือมันยากที่จะเชื่อนะครับ University ไม่มีเวลามานั่งดูหรอก เฮ้ย you เก่งจริง แต่ครู you แค่ไม่ตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยเขาไม่ดูหรอก สุดท้ายเนี่ยเกรดจะเป็นตัวบอกครับว่าเราเก่งจริงหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราเรียนเก่งแต่เราไม่ตั้งใจเรียนเนี่ย University เนี่ยเขาจะมองในมุมว่า คุณไม่มีความรับผิดชอบ กับหน้าที่ของชีวิต ซึ่งต่อให้เก่งแค่ไหนเขาก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นอย่างแรกคือต้องเกรดดีนะครับ นั่นจะเป็นตัวบอกว่าเราเก่งจริงๆ คราวนี้นะครับ วันนี้เราจะเจอทิปส์เจอเคล็ดลับอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่ขอให้หน้านี้สไลด์แผ่นเนี้ยอันนี้ถ่ายเก็บไว้ได้เลยนะครับ อันนี้คือทิปแรกที่สุดที่เราต้องรู้สำหรับวันนี้ว่า ถ้าเราจะ good grade หรือเกรดดี ในการเรียนได้เนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง right action ที่เราต้องทำอย่างแรกเนี่ย เราต้อง self study เป็น self study เป็นก็คืออย่างที่พูดเมื่อกี้ครับ professor สอน สอง ชั่วโมง เราอ่านเพิ่มเองอีกสัก แปด ชั่วโมงได้ไหมอ่าเบื้องต้นไม่ต้องมากขนาดนั้นก็ได้แต่ขอให้เริ่มทำ เด็กทุกคนจะต้องมี mindset แบบนี้เสมอว่า ถ้าวันนี้ครูสอนไม่รู้เรื่อง ฉันจะทำยังไงให้ตัวเองยังรอดได้ นี่คือเรื่องใหญ่ ถ้าวันนี้ครูสอนไม่รู้เรื่อง แล้วเราก็เอาแต่บ่นว่าครูไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้โรงเรียนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ไม่คิดจะหาทางแก้ไขอะไรเนี่ย อันเนี้ยล้มเหลวละ แต่เฮ้ยวันนี้ครูสอนไม่รู้เรื่อง แต่เราอยากรู้เรื่องนี้จริงๆอ่ะ เราจะรู้ได้ไง ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมีครับ ทุกวันนี้ตัวช่วยเหลือมีเต็มไปหมดเลย ที่เราจะสามารถรู้เรื่องได้ และข่าวดีคือในการจะ self study ของเราเนี่ย ถ้าเราเรียนในหลักสูตรอินเตอร์นะครับ igcse A Level ไอ บี หรือแม้กระทั่ง American System เนี่ย ข้อดีคือมันมีหลักสูตรหรือ syllabus ที่เรารู้ล่วงหน้าว่าเราต้องรู้อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการ self study ไม่เป็นเป็นแค่ข้ออ้างละ มีวิธีมากมายที่เราจะ self study ได้ นี่คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองพอเรา self study เราเรียนรู้เป็นแล้วเนี่ย เราต้องฝึกฝนครับ เราต้อง practice ซึ่งในการ practice เนี่ยระบบอังกฤษหรือระบบอเมริกาเองเนี่ยเขามีชุดให้เรา practice เยอะมาก หนึ่งในนั้นเราเรียกว่า past paper หรือข้อสอบเก่า ซึ่งมีให้ทำเยอะมากและทำไม่มีวันหมดคำถามคือทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าเราบอกเราตั้งใจเรียนแล้วแต่เราไม่เคยฝึกฝนเนี่ยถึงเวลาสอบจริงแล้วก็ทำไม่ได้ อันนี้คือเรื่องปกติมาก แต่ถ้าเราฝึกฝนเพียงพอเนี่ยยังไงมันก็ทำได้ แต่เราเคยเจอเด็กคนหนึ่งครับเขาบอกว่าโอ้ยผมทำ past paper ย้อนหลังวิชาเนี่ยยี่สิบปีเลย แต่เกรดผมออกมาได้แค่ C ผมก็ถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน you ทำยี่สิบปีแล้วมันได้ C ได้ยังไงอะ you รู้ไหมว่าที่ you ทำมันถูกหรือผิด อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับ แต่แค่ตอนทำก็รู้สึกว่ามันน่าจะถูกแหละอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราเอาแต่ practice แต่เราไม่รู้ว่าที่เราทำมันถูกจริงไหมเนี่ย อันนี้เราเรียกว่าเรา evaluate ตัวเองหรือประเมินตัวเองไม่เป็น ซึ่งอันนี้อันตรายมาก คราวนี้ระบบอินเตอร์เนี่ยครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า mark scheme หรือเฉลย ที่จะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณตอบเนี่ย มันได้กี่คะแนน ตอบแบบนี้ได้กี่คะแนน ตอบแบบนี้โดนหักกี่คะแนน ตอบแบบนี้ได้หรือไม่ได้ยังไงบ้าง ถ้าเราฝึกฝนแล้วเรารู้ว่าตอบแบบนี้มันถูกหรือมันผิดเนี่ย เราเกือบชนะละ เหลือแค่สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่า strategy อันนี้เป็นสิ่งที่คุณยัสมินพูดเสมอคำว่า strategy คือเวลาเราเรียนอ่ะเราต้องมี strategy หรือเราต้องมีกลยุทธ์ อย่างยกตัวอย่างเช่นอ่ะเราจะสอบ เราต้องรู้ละวิชาเนี้ย paper เนี้ยที่จะสอบเนี่ยเขาให้เวลากี่นาที แล้วโดยทั่ว ๆ ไปมันมีกี่ข้อ มันมีข้อเล็กกี่ข้อ มันมีข้อใหญ่กี่ข้อ แต่ละข้อควรใช้เวลากี่นาที นี่คือเรื่องที่ต้องวางแผนล่วงหน้า ไม่ใช่ไปเจอในห้องสอบ อ้าวเซอร์ไพรส์เอามันมีข้อเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย อันนี้คือเราไม่ไม่มี strategy นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้เนี่ยเราเรียกว่า examination report นะครับ เออ examiner report examiner report เนี่ยมันจะในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบอังกฤษเนี่ย igcse A level กับ ไอ บี เนี่ยตัวนี้มีประโยชน์มาก ถ้าใครไม่เคยใช้ลองไปใช้นะครับ มันจะเป็นตัวที่บอกว่าในอดีตเนี่ยข้อสอบเก่าชุดเนี้ยข้อที่หนึ่งเด็กส่วนมากทำผิดยังไง ข้อที่สองเด็กคนทั่ว ๆ ไปเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ที่ทำผิดผิดแบบไหน การที่เรารู้ว่าคนอื่นเคยผิดพลาดยังไง แล้วเรามาปรับใช้กับตัวเองอ่ะนั่นจะทำให้เราทำถูกต้องได้ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าวันนี้จะมีทิปแรกที่สามารถเอากลับไปได้เนี่ยก็คือหน้านี้นะครับ แล้วลองเอาไปปรับใช้กับชีวิต แล้วการเรียนจะดีขึ้นทันทีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะแนะนำนั่นคือเรื่องของ good grade ละ คราวนี้ต่อมาคือ แล้วถ้าเราจะเป็นคนเก่งที่หาตัวเองเจอไอ้คำว่า passion เนี่ยมันโชว์ยังไง คราวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าการเข้า U ที่อังกฤษเนี่ย passion โชว์ด้วยการเขียน personal statement และ interview ถ้าเป็นอเมริกาเนี่ย passion โชว์ด้วยเรื่องของ activity list ที่ไปทำแล้วก็ application essay บางคนเลยไปโฟกัสที่เรื่องของการทำ personal statement ทำ application essay แล้วก็ซ้อม interview บางคนถึงขั้นว่าเฮ้ยก็คือแค่ต้องเขียนให้ดีใช่ไหมงั้นเดี๋ยวไปจ้างคนเก่งๆมาเขียนให้ดีกว่า หรือไปเรียนลงคอร์สแพงๆให้มีคนมาช่วยไกด์ว่าต้องเขียนยังไง ซึ่งอันเนี้ยผิด ผิดคือสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะได้แค่ outcome แต่มันไม่สามารถที่จะแบบหาตัวเองเจอจริงๆเลยว่าเราเป็นด้านนั้นจริงหรือเปล่านะครับคำถามที่เราควรถามมากกว่าว่าเราจะโชว์ passion ยังไงเนี่ยควรเปลี่ยนเป็นคำถามว่า แล้วเราจะหา passion ของเราเจอ แล้วเราจะ develop มันขึ้นมาได้ยังไง ผมได้คำตอบที่น่าสนใจจากการไปอังกฤษครั้งนี้ครับ เราไปคุยกับ admission tutors หรือทีมคัดเลือกของที่ Imperial College London นะครับ เรานั่งคุยกันหลายเรื่องเลย แต่เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เราคุยกับเขาเนี่ยเราถามเขาว่า ไหนๆก็ไหนๆละบอกเราหน่อย ปกติ you รู้ได้ยังไงว่าเด็กมันมี passion เด็กจะต้องโชว์ passion ยังไง เขาบอกผมว่า you ลืมเรื่องการโชว์ passion ไปก่อน แต่ I จะเล่าให้ฟังง่ายๆ คือเรื่องการอ่านหนังสือ ถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มเดียวกับเพื่อน อ่านหนังสือเหมือนเพื่อน หรืออ่านหนังสือเพียงเพราะว่ามีคนบอกคุณว่าถ้าคุณอ่านเล่มนี้ คุณจะเข้า U top ที่อังกฤษได้ ยกตัวอย่างเช่น อยากเข้า Economics ต้องไปอ่าน Freakonomics อะไรแบบเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ passion อันนี้ไม่ใช่ passion อันนี้คุณแค่ทำตามคนอื่น หรือคุณแค่รู้สึกว่าวิธีนี้คุณน่าจะรอด สิ่งที่เป็น passion จริงๆ คือ คุณไปอ่านเรื่องที่มันยากกว่าที่คุณกำลังเรียน คุณอ่านด้วยตัวคุณเองไม่ได้มีใครบังคับ คุณอ่านเพราะว่าคุณอยากจะรู้มันจริง ๆ เมื่อไหร่ที่คุณโชว์แบบนี้ให้เราเห็นได้ แปลว่าคุณมี passion แล้วเราอยากรับคุณเข้าไปเรียน ใครอยากเข้า Imperial นะครับ Imperial แนะนำแบบนี้นะครับ Imperial บอกว่าในเว็บไซต์ของเขามี research เยอะมาก เข้าไปอ่าน research ระดับมหาวิทยาลัยในเว็บของ Imperial ศึกษามันให้จริงจัง แล้วเอามาเขียนเล่าใน personal statement แล้วเอามาเล่าตอน interview ถ้าคุณทำได้ลึกระดับนั้น เขาอยากจะรับเราเข้าไปเรียน ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าไม่ได้มี passion อ่ะจะไม่มีอารมณ์ไปอ่านอะไรยากๆแบบนั้นหรอก แต่ถ้ามีอ่ะมันจะทำสำเร็จและทำได้ แต่เขาไกด์มาแล้วนะว่าเขาต้องการคนที่อ่านอะไรให้ลึกกว่าที่กำลังเรียนนะครับ นี่คือเรื่องของ passion ทีนี้เนี่ย เพื่อไม่ให้เราต้องสเปะสปะเกินไปในการตามหา passion ของตัวเองเนี่ย มันก็ต้องมีตัวช่วย สิ่งที่เราบอกพ่อแม่มาเสมอเนี่ยก็คือว่าเรามี career test ให้ทำนะครับ คือตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เนี่ยเราเริ่มเอา career test มาใช้ในโรงเรียนครูตู่เป็นครั้งแรกเนี่ย เป้าหมายเนี่ยเอาไว้ให้เพื่อให้เด็กหาตัวเองเจอว่า passion ของตัวเองคืออะไร บางคนบอกว่าไม่ทำหรอก career test อะ เพราะถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นการผูกมัด เช่น career test บอกว่าคุณต้องเป็นหมอ ก็ต้องไปเป็นหมอใช่ไหม career test บอกว่าเราต้องเรียน economics ก็ต้องเป็น economics ใช่ไหม career test บอกว่าคุณต้องไปเรียน art ก็ต้องไปเป็น artist ใช่ไหม ถ้าเกิดใครทำในห้องนี้ได้ทำ career test แล้วนะครับ น่าจะจำได้ว่าในหน้าสุดท้ายอ่ะมันจะมี list อาชีพมาให้ ผมขอพูดตรงนี้เลยว่า list อาชีพที่เห็นใน report เล่มนั้นอ่ะเป็นแค่ของแถม report ทั้งเล่มที่ทุกคนได้ไป นั่นก็เป็นแค่ของแถม สิ่งที่สำคัญที่สุดของ Career Test คือการที่ทำแล้วรู้ผลแล้วมานั่งคุยกับทีม consult แล้วมาคุยกันว่า คุณชอบเรื่องนี้ จุดแข็งคุณเป็นแบบนี้ จุดอ่อนคุณเป็นแบบนี้ ตัวตนคุณเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น เยียเก้าคุณทำอะไร เยียสิบคุณทำอะไร เยียสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามคุณทำอะไร คุณต้องเรียนยังไง คุณต้องทำกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วทุกๆปีเอาสิ่งที่คุณไปทำกลับมานั่งคุยกัน นั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงของการทำ Career Test ไม่ใช่การมานั่งบอกว่าใครโตไปต้องไปเป็นอะไร เพราะสุดท้ายคนที่จะรู้ว่าโตไปควรไปเป็นอะไร คือตัวเราเองเท่านั้น เพียงแต่ว่าเราเข้ามาช่วยไกด์เพื่อให้การหามันไม่สเปะสปะเกินไปนะครับ